เบิร์ดเธอ เรียงเลยจ้าอุ้ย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 ดิว ดิวบอกถ่ายไม่ทัน ย่างหมูเมื่อเฮือนให้น้องดิวก่อน ดีนะ ชวนคุณปอยคุณปอยก็ไม่ว่าง มารับประทานอาหารบ้านป้าจุ๋ม
มีพ่อยสิล้างห้องน้ำคัดมาล้างหัวมันหรอกเอาแต่แต่แปรงอันอันแปรงชักโครก
มือนี่มาอีกแล้ว พวกอันหมดเวียกหมดงานพี่น้องนี่
เอานี่ใบตองโอ้ใบตองใบตอง
ผักอีตรูผักอีตรู อิหยัง
ขาเช็ดใบตอง
เบิดเถอะพี่น้องปุ้ยนึกว่าแม่นมาฮอดสิได้กินสรุปแล้วแม่ยายจุ๋มให้ปุ้ยเป็นผู้มาเฮ็ดแหมพี่น้องหมกไก่ ถ้ากินหมกไก่นำปุ้ยใส่ละหัวปีพี่น้อง
หัวปีสิซักอยู่พี่
อุ๊ยเรามีหมูด้วยน้องดิวซื้อหมูมาให้ป้าจุ๋มหมัก ไปเปิดของเขาพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งแม่ปุ้ยเฮ็ดนำกันเด้อ จักสิคือหรือบ่คือ เอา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  ก่อนอื่นปอกบักแตงโมกินก่อน แตงโมแดงบ่เดี๋ยวก็รู้ อืม โอ้ยบักแตงโมหน่อย อ่ะเดี๋ยวจังกินนำกันเด้ออันหมกหัวปีเดี๋ยวแม่ปุ้ยสิ ตั้งกล้องเฮ็ดหัวปีก่อน
ยาเก็บเงียงอยู่ ถึงมาถึงโรงเรียนก็พาไปร้านค้าหอบเอาหอบเอา อย่างนี้เงินสี่สิบบาทได้นี้เพราะว่ามาจากคุณนะลงรถมากกับมาเลยพาไปร้านค้า อย่างนี้เงินสี่สิบบาทยายว่าอันอันเอาไปเลยเดี๋ยวค่อยเอามาจ่าย หนังโออิชิขนม จะบอกอยากได้ มันคืออะไร
เขาก็ปั่นป่วนสิให้ย่ามาอยู่ ใส่ปูมาอยู่กับเขา ชูรสมีบ่คือบ่บอก ใส่แครอทเพราะมันมีสีสันนำว่าซั่นนี่ป้าจุ๋มว่า
เอากระปุกไปให้มันใส่กันนะมันว่าใส่เพียง ใส่รถดีมา มันสิไปซื้อกระปุกเอาเลยโอ้ยมันมีขนมปุกขนมมันอยู่อยู่บ่ได้ซื้อ มันอยากมีกระตาพอได้ไปหามีเงินเห็นมันว่า เอามีดที่จุ่มอยู่ใส่นี่จุ่มว่าที่จุ่มเอามีดมาเห็น
มีดไปออกบักโม่ไปแล้วมันสิเปลี่ยน
อัน
เดี๋ยวดินี่
เอา บ่บอก แม่มันเข้มจังเลยซับเผ็ด
เข้มก็เป็นหยังดอกเขาใส่ไข่อยู่แมันบ่
โอ้ยยายจุ๋มกับว่าอยู่
ตกลงเขามีไข่ใส่บ่นี่
นี่นี่นี่ใครมีอยู่ก็ยังว่าเขาซื้อมา เดี๋ยวไปซับอันนี้ก่อน ดำยาหีหัวหาม เมื่ออยู่ปุ่นทากินน้ำมียายร้องได้อะเอาเงินให้มียายร้องทีละร้อยแล้วก็ไปตลาดของเขาเพราะว่าเราบ่ให้คนอื่นเฮ็ดเราว่าเราบ่มีแขวก็ต้องนั่งซับดีๆแล้วยายจุ๋มก็บ่ซับหัวมันแล้ว มันบ่ได้ก็คายออกว่าแขวมีอยู่ยายจุ๋ม
บ่แม่นเราต้องเฮ็ดดีๆ
เออมียายร้องเราบ่อันนี้ดอกอันอัน
โอ้
ยายร้องเอามาที่ด่านอันสิซับไก่ให้บ่เจ้ามีแขวข่อยสิยำมีแขวบ่ได้ เราก็บ่ให้มีแขว
ยายตำบักพริกแห้งอันใส่อันอันนี้หรือเอาแต่หอมกระเทียมอันกับอันตะไคร้
เอาแต่พริกสดนั่นแหละใส่หมดบ่ได้เฮ็ดขายหรอกพริกสดที่เธอเอามาเนี่ย
น้องก็ดิ
ถ้าสิเป็นลูกโดดเธอก็จังบุบุเอา
มันก็จะอันมันก็จะไม่อันเผ็ดสิจ้าเจ๊จ๋า
เธอจะเอาอยู่พริกแห้ง พริกแห้งก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มือว่างก่อนให้มืออันนี้ก่อนซับก่อน
ลูกโดดเขาก็ใส่บักโดดเลย เฮ็ดไปทั่วเด้อปุ๋ยว่าติ
อืม
โอ้เดี๋ยวสิไปนำเขาติบัดนี้
โอ้ยเมื่อก็สิเมื่อนะ เขาสิน้อยใจโอ้ยดำเบิดอ่ะ
เขาสิน้อยใจอีหยังอยู่นี่
เขาสิน้อยใจว่าบ่เมื่อนำเขาตั้งแต่พ่อใหญ่พ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่เอียงกับพ่อใหญ่ศิลป์กับพ่อใหญ่เนียนแล้วยังมาหับกันไปกันมาเพิ่นว่ายาจุ๋มเมื่อยมาฮอดโอ้ก็เมื่อยตัวเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขึ้นรถมา
มันด่วนกับเวลาพร้อม
ร้อนนะไม่ เกลือบ่พอเกลือบ่พอไปเอาเลย
โอ้ยเกลืออันยาเนี่ยเอามาให้เป็นขึ้นรถ
แย่ละแย่ละ มันมันมันหนามมันบ่ออก เอาแต่ไข่หั่นน่ะติคือบ่เอาเขียง
ทานเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ยากกับไผ
อันกะกะคิดอยู่ผู้เดียวเออไอ้กายกับไอ้ไอ้ ดำมันก็บ่อยู่หรอกเว้ยซับแมนปอกปอก อยู่แต่พ่อใหญ่ยายพ่อยกับพ่อใหญ่ไอ้ใบอัน มีปัญหากันย่างมาหาเด้อว่าผู้ใดเฮ็ดหยัง บักต้นก็นอนอยู่ในห้องพุ่นแหละคิดว่าเขาอยู่ว่า ปลาร้าก็เอาแม่นปลาร้าพุ่นล่ะเนาะใส่เนาะ แต่ว่าแม่ยายน้องก็เฮ็ดเราบ่ใส่ดอกไข่ สิมาใส่หยังไข่มันเปลือง ปลานี่ก็เบิดเจ้าก็เบิดเป็นร้อยอยู่แล้วว่าแม่ยายน้องเพิ่นเฮ็ดใส่ที่ลาวบ่มีบ่ลาวบ่ไทย อันนี้ชูรสเด้อ ไข่ล้างแล้วแม่มันลง ล้างว่าสิต้ม เธอเอาอยู่บ่เกลือ
บ่แล้วใส่น้ำปลา มันสินัวเลิกเด้อ
เอาอันนี้ก็สิล้างอยู่ตัวหรือสิบ่ล้างคั่นเกลือนี่ล้างเลยย่านมันเค็ม ถ้าบ่คั่นมันก็ ถ้าบ่คั่นเกลือมันก็แข็งคือยืด หั่นแล้วก็สิล้าง ไปปั่นใส่ให้แซ่
นี่ก็ใส่หมด เจ๊ใส่รสดีย่าแม่
รสดีอยู่ในถุง ถุง
ถุงใด
นี่แหละมั้งคือน้ำอยู่ยานมันเค็มมันยังดอกเพราะว่ายายจุ๋มเอาเกลือคั่น
มันก็จุ่มเอาปีมาให้ใส่แล้วว่าสิคนได้บัดทีนี้พี่น้อง
คนบ่ได้เดี๋ยวยายจุ๋มสิไปเอาถุงมาขยำอย่าเพิ่ง
มันสิบ่อันแตกเนาะ
เออ
ต้องเอามือยำพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปเอาถุงก่อน
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนนั้นแม่ปุ้ยห่อนำกันเลยเด้อจ้า
นี่แต่สิ คนนี่อยู่หม่องใดมันหกหม่องหันเนาะ
แม่น ปุ้ยนี่หกอย่างแห้ง อัดได้บัดนี้อัดได้บัดนี้
เออเออไปดู เอา ใบตอง มาตัด ตอนแรกยายจุ๋มไว้อยู่โอ้ยใบตองมันสิพอ
เฮ็ดให้มันพอกับพ่อล่ะพี่น้อง
เออนั่นแหละบ่ต้องไปสอนมันหรอก
จุ่มบ่ให้ซ้อนดอกพี่น้องเดี๋ยวมันสิสุกซ่า
บ่ใบตองสิบ่พอ สอนมันบ่ เพิ่นตัดทิ้ง ตัดทิ้งมือได้หมู่วัน สองสามมื้อนั่นแหละ ตัดทิ้งแล้วก็มีอันนี้แนวเห็ดแต่กี้บ่มีแนวเห็ดจักเทื่อ
ใบตองมันสั่นเราก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้อง
ใบตองก็ถือ
เราเฮ็ดจนว่ามันได้นั่นล่ะ
ใบตองถือตัดเนาะ
อืม
ใบตองถือตัดเนาะของทุกอย่าง
ของเขาอั่นใหญ่ๆก็ของเขาเยอะๆก็บ่บอกเขา พี่น้องจ๋าแม่ยายจุ๋ม โพดโพ นี่นะจ๊ะ
อันทานล่างนี่ก็มีตั้งแต่ก่อนใหญ่ๆ
ก้อนใหญ่แค่ตัวเราใส่แล้วมันแตกบ่ หาลูก
ก็อีดิวเพิ่นสิดังบ่ติด
หาลูกโดดนำก่อน
มันก่อนใหญ่
ลูกโดดฉันอยู่ไหนใส่ลูกโดดเข้าไปด้วย ห่อใหญ่โพดพี่น้องอ่ะ ใบอีตูใส่ใบอีตูเข้าไปนำ ถามว่าถามว่ากินน้ำแม่ปุ๋ยตอนมันสุกด้วยพี่น้อง
ข้าวเหนียวจำเนี่ยเธอสิมันบ่มาจากเทื่อเธอก็ไปซื้อข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวน้ำน้ำ
มันบ่มาเฮาก็สิ นัดน้องดิวมาน้องดิวก็บ่ทันได้มาเด้พี่น้อง ห่อแบบนี้ห่อแบบนี้เฮาก็สิเอาไปใส่หวดเด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเอาไปนึ่งจ้ะ
บ่มีบ่ คุย บอกเขาเจ้าที่บ่มีลังถึงลังถึงขายกิน
อันซึ่งซึ่งซึ่งลั่งถึงยายจุ๋มก็ขายกินเนี่ยแหละพี่น้องเหลือแต่หวด
เหลือแต่หัว
ห่างๆนี่ล่ะจ้า
เหลือแต่หัวขาดขาดนี่แหละ
ผู้ใดสิซอยสนับสนุนก็ส่งมาเด้อจ้าผู้ใดมีของขาย ขอเลยจ้าขอกันตรงนี้เลย
เอามือนั้นไปอันอันสำเพ็งเห็นอยู่มันสองร้อยห้าสิบดิวมันก็โอเคเนาะดิวเนาะแต่ว่าสิ อันไม่ไม่เอาหรอกมันเปลืองเงินว่าสิ
อืม
ไม่ค่อยได้ใช้ดอกเออมันเพราะว่ามันมีอันที่มากกับหมอหุงเขา
มันก็เป็นหนึ่งจ้า ป้าได้จักหมกแม่ยายจุ๋มเฮา
คือได้หลาย
คือได้หลายแต่ว่าผู้เฮ็ดเป็นนี่เอาขี้มือใส่นำสิว่า ตำบักทั่วก็มี
เขาไปขาย
เปิดก็จันเปิดเปิดเปิดอันนี้ เปิดอันนี้
เขาตายเสียงเขา
เปิด เปิดให้เข้าเจ้าเบิ่ง ว่ามันกินได้บ่แซ่บแซ่บพี่น้อง
ไหนราคา
นี่
ไซส์ราคา
อืม
ห่อหมกของเรา
เอา
แซ่บบ่ยายจุ๋มชิม
เสีย
ไม่
ทำด้วยขี้มือปุ้ยกับป้าจุ๋มเองนะคะ
รอหมูไม่จะ
นัว สุกแล้วจ้า สุกแล้วกล่องคอยโฟกัสว่าโอ้เป็นตาแซ่บเข้มเข้มนัวนัวพอดีกับข้าวเหนียวจ้ามามากินน้ำกันจ้า หมูย่างก็มีจ้า ป้าจ้า มาจ้า
มีไงกินหูไหลกันหมด
มาจ้า บ่ทายให้เห็นดอกเด้อตอนกินอายจ้าเอาจบคลิปกับบักแตงโมกับตำบักทั่วนี่นะเด้อจ้า